สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเกมวัวกันอีกแล้วนะครับนะ ก่อนจะรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาวันนี้เราขอมาทดสอบเกมวัวก่อนนะ ก่อนจะเข้าเดือนใหม่นะมาดูกันดีกว่านะครับ เพื่อนๆนะ FC หลายคนก็ รอติดตามกันนะครับพี่บังก็อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะว่าช่วงปลายเดือนจะไปสิ้นเดือน <laughs> ยังจะแข็งอยู่หรือเปล่านะ มาดูกันดีกว่าเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็พาทุนมาก็ ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะมา จัดไปเลยเพื่อน10ก่อนฮะ ออโต้10กดโทโบไป มาดูว่ามันยังแข็งอยู่หรือเปล่านะเพื่อนๆนะ ดูแล้วก็ มีแนวโน้มยังมีแนวโน้มอยู่นะ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับของFC ทุกท่านนะที่เข้ามาดูในช่องนะครับนะแล้วก็กด Subscribe ให้นะฮะโอ้โหเป็นกำลังใจกับพี่บังในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยนะครับ ขอบคุณในการติดตามนะทุกเกมนะฮะโดยเฉพาะนะฮะ FC เกมวัวนี่เยอะจริงๆนะครับนะ เพื่อนๆดูเอาเองนะว่าเอ้า มาเฉย <laughs> จะบอกว่าเพื่อนๆดูเอาเองนะว่าช่วงแต่ละลาย แต่ละหมุนอะ รู้สึกว่ามันยังแข็งๆนะวันนี้นะ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าใครจะทนได้มากกว่ากันแค่นั้นเองฮะ ว่าจะเป็นพี่บังหรือว่าวัวทองนะ คือบางเกมมันแข็งฮะบางทีคือเราวัดไปแต่พอปลายๆนี่รู้สึกว่ามันก็อาจจะไหลหรือปลายๆก็อาจจะดูนะมันอยู่ที่ช่วงจังหวะด้วยนะ เอาจริงๆ อย่างที่บอกว่าแต่ละรอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันโอ้โหเอาแหลกเฉยฮะ หมุนนานแบบนี้น่ากลัวอีกแล้วเพื่อน <laughs> โอ้โห ตกใจนึกว่าค้างฮะ เราเทสไปที่10ก่อนนะ เมื่อวานไปเสือก็ ลุ้นกันนะ กว่าจะมากว่าจะได้นะ ก็ไม่ได้ง่ายนะเพื่อนๆ สวยมาเดี๋ยวเราจะปรับ30ก่อนนะเพื่อนออโต้10 ดูเอาเองฮะว่า แข็งหรือไม่แข็งนะ เพราะเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเจอ มาเหมือนกัน <laughs> เอา30ไป บางครั้งคือ กดเรื่อยๆ มันมาช้ามันไม่กระโดดไง เนี่ยพี่บางก็ต้องใช้เขาเรียกว่า จิตวิทยาส่วนตัวอันนี้ก็คือห้ามทำตามรับชมเพื่อความสนุกนะครับนะ พอเรารู้ว่าออโต้นี้เป็นนี้ไม่มาก็ สไตล์พี่บางก็ปรับเลยฮะ ไม่มาก็ค่อยไปวัดกันอีก <laughs> ดูดีฮะโคตรแข็งฮะบอกเลยว่าแข็งนะครับนะ ต้องรอจังหวะแบบโบ๊ะบะ จังหวะที่แบบนี่มันไหลมาแบบนี้ เราจะได้ต่อไปกันต่อได้ไง เสี่ยงมากฮะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูช่วงต้นเดือนใหม่กัน ว่ามันจะมาดีหรือเปล่าโอเคเรียบร้อยฮะสวย เดี๋ยวมาดูว่าพอต้นเดือนแล้วปุ๊บขึ้นเดือนใหม่ จะมาดีกว่านี้หรือเปล่านะ อย่างที่บอกว่านะฮะสไตล์พี่วังก็อยากชอบ เดินข้ามแบบโหดๆหน่อยนะ เพราะเกมวัวมันต้อง ไฟหน่อยฮะสายนี้อยู่แล้วอะ100ฮะ โอเคครับรับชมกันต่อฮะมาหรือไม่มาก็มาวัดมาลุ้นมาดูกันฮะ ไม่มาก็จบโดซีเวนโอ้โหไม่มา โอ้โห มาดิ อย่างที่บอกอะ ขอแค่มันคำนวณนะ คำนวณเราไปต่อได้ฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่คำนวณแล้วหายนี่คือแบบโอ้โหเกมค่อนข้างเสี่ยงเลย ดูโดยรวมว่า รู้เรื่องฮะ <laughs> โอ้โหจะบอกว่า โดยรวมเกมมันค่อนข้างที่จะ แข็งนะแข็งนะ ถ้าดูออกค่อนข้างแข็งนะ คือถ้าไม่เอาเบ็ดมาช่วยนี่บอกเลยว่ายากมาก นะยากมาก ไอ้คือพี่บังก็จะเดินโหดหน่อยนะ พอรู้อยู่แล้วว่าวัวถ้าเกิดว่าไม่โหดขนาดนี้ ก็ค่อนข้างที่จะมายากนิดนึง อ่ะขออีกไม้แล้วกันเพื่อนๆนะไม้ปิดท้ายไม้ปิดท้ายนะ ดูก่อนว่าจะปิดท้ายได้จริงหรือเปล่าหรือว่าต้องเพิ่ม <laughs> ย้ำอีกครั้งนะฮะใครที่เข้ามาเจอในช่องแล้วนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะติดตามเป็นกำลังใจให้พี่บางด้วยนะครับนะโอ้โหได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเลยนะครับนะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับนะ โอ้โหรู้สึกยังไม่จูใจ เอาแบบนี้50สุดท้ายจริงๆอ่ะเพื่อนๆเอาไปลุ้นกันฮะ ขอให้โดนแล้วกันฮะ เนี่ยดูว่าแข็งไม่แข็งเพื่อนๆดูเอานะ วัดแล้วแบบ กว่าจะมาฮะ ก็ต้องลุ้นใช่ไหม เรียบร้อย เกมวัวมันต้องเจอพี่บังฮะ <laughs> สวยงามฮะ นี่มันต้องเจอแบบนี้
666，
50นี้จบเลยฮะเพื่อน รู้แล้วไม่เป็นไรยังไงก็กำไรละ อ่ะโอเคมา ช่วงไหลก็ไหลยาวฮะ แต่บอกเลยว่านะฮะ ใจไม่ถึงห้ามนะฮะ เกมมันแข็ง โอ้โห แต่ปลายไหลมากเพื่อน ต้นแข็งนะแต่ปลายไหล อ่ะโอเคอีก3โอ้โห มาเป็นชุด โอ้มาอยู่ใน auto 50นี่เอง auto 30ไม่ค่อยจะมานะ auto 10ไม่ค่อยจะโดนนะฮะ ปรับ50มาเฉย เดิมฮะ เห็นไหมมันแบบมาเป็นชุดๆ แล้วก็ดูดกลับ ก็อยู่ที่ว่านะฮะ รับได้ประมาณไหนพี่บังก็รับได้นะ โดด ไม่โดดเลยฮะ เอามาอีกชุดหนึ่งทอง ทองอีกหนึ่งชุด เรียบร้อย 2,000 หวานเจี๊ยบ
666，
ถือว่าปิดเกมได้สวยอีกแล้วฮะ <laughs>
牛财旺盛，
คำนวณมา โอ้โห ค่อนข้างดี ค่อนข้างดี เอามาอีกแล้ว โอ้โห ไหลปลายฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อนๆ ได้อีกแล้วนะ <laughs> จะบอกว่าเกมค่อนข้างนะเพื่อนๆนะ มองให้ออกนะว่าเกมมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับนะ ถ้าเกิดว่าพี่บางไม่เดินเบ็ดโหดแบบนี้บอกเลยว่า ยากนะ ยากที่จะแบบ มาแบบนี้นะ เอาจริงๆบอกเลยว่าเกมวัวเนี่ย ต้องไว้สัก เดี๋ยวค่อยดวลใหม่ดีกว่านะ วันนี้ก็ถือว่ามาเทส ให้ดูนะ FC นะ มาให้ดูว่าเกมมันเป็นในรูปแบบไหน บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแข็งนะครับนะ ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับนะ ก็ถือว่าถามว่ามันพอไปได้ไหม พอไปได้นะครับนะ บอกเลยว่าใจล้วนๆจริงๆนะครับนะ ในวันนี้นะครับ อ่ะโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะครับนะ ไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย